นี่ครับอีกค่ายหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับมาฮอดแล้วนะครับ
เตรียม
สวยสดงดงามครับศ.ราชวงศ์ครับ ครับ
ทางทีมงานของ
มัดเด็ดอีกค่ายหนึ่งนะครับมื้อนี้
เจริญทรัพย์
ศ.ราชวงศ์ครับ
เอาให้ต่อเนื่องนะครับไป18มัด18บั้ง
นี่ก็ มัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับศ.ราชวงศ์นะครับ เอาครับตามกันต่อนะครับกับมัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับ
กับดีจะนำ
ศ.ราชวงศ์นะครับ
ใจเกินร้อย ราคา40 80นะครับไล่แบบบอกติดหยัง
ศ.ราชวงศ์ครับพี่น้องครับมัดเด็ดมัดใหญ่ครับ
กลับมาหอดมาถึงบั้งไฟ
มือแรกเจ้าเกือบ35มือสอง
พระเอกในสนามปีศาจหางจากอำเภอมหาชนะชัย
400เนาะ
ค่าย
ขึ้นไป
ศ.ราชวงศ์
โอเคขึ้นไปอีกแค่30
หนึ่งในไทย
ครับ JN ศ.ราชวงศ์นะครับ
นะครับผม
นำมาเองนะครับวันนี้ครับ
ผมขอบคุณที่ติดตามรับชมเราทุกสิ่งสวัสดีครับ โอ้ย หลอดลูกหลอด FC ครับโอ้ลูกหลอดตอน แมน เซ็กซี่เลือดหวานนะครับ ชื่อน้องยังครับ น้องอ้ำนะครับว้าวชื่อน้องอ้ำ
กับทั้งนักเรียนนะครับนักเรียนปัจจัยเอา
งามแบบ ย่อยเลยนะครับงามแบบย่อย
คุยกับปัจจัยเลย
คุณนี่นะครับ
เพราะว่าบั้งไฟบั้งไฟเป็นหกปี ใส่
ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับเกือบ40ครับหมวก75นะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน
ศ.ราชวงศ์ครับ
ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ ลูกหลานน้องลุงทุกผู้ทุกคน
48 48
ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลาย ไปที่เอง ศ.ราชวงศ์
48 48
หัวเมืองมหาชนชัยเจ้าของงานวันที่
48
2 3 4จงโชคดี
48 48
2 1ไป ไปเลยจ้า
ไม่ได้นะครับ
ครับการจะได้ที่หมดเลย ถึงสีเขียวนะครับแต่จะไปได้นะครับ
ลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ถึงสีเขียวแต่จะไปได้
ลุ้นกันนะครับ ทำงานเร็วนะครับ
ควันยังติดตลอด
ล่างอยู่เนาะเห็นว่าบางก่อน
การวางหาง เริ่มดีเริ่มมาตรฐาน
หัวไฟออกไปหน่อยนะครับเริ่มออกแล้ว
มากเลยสักไหนเบิ่งกันไป นกบอกไกลจากพี่จากน้องอีกแล้วหางดี
กันนะครับพี่น้องครับ หางดีครับ
โอ้เสียงโค้ง
นี่ครับพี่น้องครับรุ่นครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับ190ผ่านไปแล้วนะครับ
200ผ่านไป
200ผ่านไปครับ
กับตำแหน่งของหางอยู่หลังเมฆได้เด้อ
สุดยอดครับศ.ราชวงศ์ครับ
พี่ไอ้หมงกวนเจ้าอีกแล้ว ว่าเมฆที่ไหนคือสิมีหลังแล้ววะ
สุดยอดครับ
กวนเริ่มกวนแล้ว
มัน เมฆมันมีหอดกำปั้นผู้นี้หมง
ครับพี่น้องครับหางของศ.ราชวงศ์นะครับ
เป็นเรื่องนี้เป็นตะเกียบกันไว้หมง
เบาเป็นเบาเลยนะครับเบารุนแรงนะครับ
ไปไปติดลงไป ติดลงไปเรื่อยลูกเอ้ย
สุดยอดมากๆนะครับความเบานะครับ
กับต้องเลข20ไปหา30เนี่ยตามคำนวณ
หวานเจี๊ยบเลยครับ
20ไปหา30ตามคำนวณ แต่สมมติคนบอกว่าได้17วิ
เบานะครับลงมาเรื่อยๆนะครับโอ้ยสุดยอด
มาทางด้านขวาของตะเวนเนี่ย ตอนนี้กำลังได้80
สุดยอดครับนักหางเลยนะครับ
ที่เมืองนี่น้ำร่อมนี่
น้ำส้มอยู่ใส่ที่มันจะเป็นบักแอปเปิลน้ำมันนะ
โอ้ผมเอาที่ว่าเอาให้ผสมอยู่อันครับอยู่บันทำโลก
ของไฟก็ทะลงอย่าฝ่าใจไว้หลายหมอ
สุดยอดมากๆครับ
400ผ่านไป
400ผ่านไป
แบบนี้ เบิ่ง18ก็ไปหา20บาท
นี่ครับหางครับ
17 17
ที่หมูว่า17
ที่ออกบาดมันโป่งเลยเด้อ ที่ออกบาดมันโป่งนะครับ เปิด23 423
ลงมาก่อนเด้อ
เอาละครับพี่น้องครับ
ลงให้หมดเลย
เด็ดมัดใหญ่นะครับ
แล้วก็ลงมาก่อน
ศ.ราชวงศ์นะครับ
โอ้ท่านนี้ต่อแล้ว
บักเงาะหาชิมหานะครับทุเรียน
แจ้งข่าวนะ
เที่ยงนะครับ400นะครับโลละ400นะครับ 55 400นะครับ
55 เพียง
เพียง400นะครับศ.
นี่คือตัวเลข
ราชวงศ์ครับ
พัสดุของศ.ราชวงศ์
ศ.ราชวงศ์นะครับ มัดเด็ดมัดเงี้ยประจำรายการของมื้อนี้นะครับ
มาเปลี่ยนไหม
55เพียงนะครับ400ครับ
มาเล่นไปก่อนท่าน เอาโอเคเอาเลยเด้อครับนะครับเด้อแอนเด้อ FC เจ้ายังบ่แล้ว FC เจ้ายังบ่แล้ว สัญญาณด้วยนะครับมีเป็นยังไง ส่งสัญญาณนะครับ โอเคพอจะได้โอเคแล้วเอาโอเคนะครับ กับทีมงานศ.ราชวงศ์ ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 5
ราชวงศ์นะครับ
ไป
ที่นี่เลยนะครับ
อีกแล้วครับท่าน
ขีดสุดของความแรง เรา
สุดยอดของการเดินทางนะครับพี่น้องครับ ที่นี่เลยนะครับ
ส่วนรัฐบาลเป็นเกลียวนะครับ ท้องแตกก็ทำเป็นไม่ท้องแตกนะครับ เป็นสามี นะ หัวไฟเปิดแล้ว
สุดยอดนะครับพี่น้องครับศ.ราชวงศ์นะครับ
เราใจเหลือเกิน สุดยอด ก็ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าเลขค่าเขาบ่ธรรมดานะครับ เลข400คือหมวกนะครับ ข้อหลายกอกเหลือเกินเด้อนะครับสุดยอดนะครับกอก2กอก3เกี่ยวขึ้นเซ้ยนะครับ หัวข้อเขาก็จะได้90
มากน้อยสำใดไม่ทราบหาดี
ดีนะครับเอา
เป็นตัวเลขต่ำๆนะครับ
นะครับ ศ. ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
แน่นอน การว่างหานะครับผ่านไป20-30 วิยังอยู่หม่องเก่านะครับ
ศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับสุดยอดครับ
โอ้อยากให้เทพปากเทพไปแบบนี้เด้ที่จะได้กินน้ำไหลเบิดมือละ
พี่พี่ขอรูปหนึ่ง สุดยอดนะครับศ.ราชวงศ์นะครับ
นะครับ ควันยังติดตลอดนะครับ
สุดยอดครับเอ้ยสราชวงศ์นะครับ
เพื่อฝากนะครับจะได้ยางมาบอกกันนะครับว่าถ้าพลาดเลข8 เซตจะให้บังละ5,000แถมมาอีกนะครับทิปนะครับเอาเดิน
โอ้ยสุดยอดครับสราชวงศ์นะครับ
ลุ้นกันไปลุ้นกันไปนะครับเลข400บอธรรมดาแต่การบ้านถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
400ว่าธรรมดาเอาลุ้นกันครับพี่น้องครั้บ200ผ่านไปนะครับพี่น้องครับ
โอ ควันก็บอทั้งหมดนะครับ บังไฟกับบอไปใส่มาใส่นะครับ โอ้พี่น้อง ลุ้นกันทั้งสองกันสองฝ่ายใจขาดเลยนะครับแบบนี้ สมชื่อสมราคากำลังจะเคลื่อนตัวเขาคุมควันต้องงอกคุมควันเก่านะครับ
ส ราชวงศ์ครับ
คนเบามีนะครับกระเบื้องกันไปนะครับเพราะว่าเขาเลข400นะครับ เนี่ยมันเขาได้เส้นควันแล้วเส้นควันทางเสียงนะ
หวานเจี๊ยบนะครับ
กระเบื้องกันอีกนะครับตอนนี้
ส
240เห็นว่าจะภาพเป็นนี่
ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
สุดยอดนะครับปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองเลยครับผมฮะ
อีก 160 จะเห็นเลข 400 ลุ้นกันได้ครับลุ้นกันไปนะครับ
รอลุ้นกันไปนะครับผมตื่นเต้นไหมครับอาจารย์สร้างนอนโจโลหลับค่าควันนะครับตอนนี้นะครับ
เบิ่งจังหวะมันเหลี่ยมจะเห็นนะครับนี่ระวังควันสองเส้นอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเด้อเบาครับ เดี๋ยวมัน ขยับไปจักหน่อยนะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบปล่อยบู้สู้ราคา
สุดยอดครับ
เบิ่งกันเลยครับ
เชิญเมื่อนนะครับส
ของไฟนี่มันบ่แพ้นะครับ
ราชวงศ์ครับ
300ผ่านไป
300ผ่านไปนะครับ
จากหันลงอีก100บ่นา
นี่ครับพี่น้องครับ
เบิ่งกันเด้อท่านเด้อ เบิ่งว่ามันจะเป็นจังได
สราชวงศ์นะครับ
บ่นาจะได้400นะครับมันอาจจะได้หลายกว่านั้น
เบิ่งครับท่านเบิ่งครับ เบิ่งเด้อท่านเด้อเบิ่งเพิ่งเมฆขาวแล้วหนอ
มันสิโยนนะครับแต่ว่านี่มันสิโยนเด้อ
มันบ่ค่อยนิ่งเนี่ยท่าน
เพราะว่ามันตามมาแรงดึงดูดมันหลาย
เบียดเสียดนะท่านเด้อเบียดเสียดเบิ่งน้ำกันนะครับท่านเด้อ เบียดเสียดนะครับ
ลูกพี่ข้างในได้ร่วงบ่
โอเค อย่ามาหลังฐานของผมเลยนะครับเด้อนี่ได้ช่องนะครับเป็นตัวที่ท่านพระหานะครับ
ครับพี่น้องครับ
หาทิศแล้วท่าน
50นะครับ
เบิ่งเลยท่าน เบิ่งคักๆนะครับ เบียดมากๆครับเลข400นี่เบิ่งครับ60พันเลย กินกันมาหลายเลยท่านเด้อเบิ่งดีๆนะครับดูจากคนดีพ่อหมอ เบิ่งคักๆครับเบิ่งไม่ทันเด้อนี่ จะกินแต่ลงบ่เบิ่งคักๆ70พันไป
ลงเร็วนะครับพี่น้องครับ
กินลงไหมแบบนี้กินลงไหม ชัดเจนได้ท่าน
ลงเร็วนะครับ
นี่ ตอนนี้เพิ่งจะได้80นะครับ นี่แหละผมบอกแล้วนะครับเบิ่งกันคักๆ
เจ็ด
ตามลงมา
ตึ้ง
ตึง 390
390นะครับ
ชัดเจนมากๆครับ มันหย่อนตรงจำอยู่แล้ว
เอาละครับพี่น้องครับมัดเด็ด
ไกลจากร้านกาแฟดอก
มัดใหญ่นี่ครับค่ายสราชวงศ์นะครับ
ก็จะมาแถวนี้ละ
กับทีมงานสราชวงศ์นะครับมัดเด็ดมัดใหญ่ประจำมือนี้นะครับ เจ้าทินนะครับ นำไฟขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับ
เบิ่ งคักๆมาเป็นโรงเรียนอนุบาลกูแล้ว
ไปฮอดใกล้ๆได้บัดนี้
ครับส
ไปว่าใกล้ๆมาห้องน้ำ
ราชวงศ์นะครับ
สุขาอ่ะเบิ่งไปนะครับเบิ่ง ด้านซ้ายของพระอาทิตย์นี่เราไว้ จ้องไป ตามทัศนะแล้วมันจะต้องมานี้ กำลังตอนนี้กำลังเป็น200เด้อนายเด้อ อีก170นะครับ แต่ก็มองเขาบอกกันอยู่นี่มันก็ตกไป4-5 วิละละ
ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
กับส่งตอนมาแล้วเนื้อ
ส
เนื้องัวหน่อยมาแล้ว
ราชวงศ์นะครับ
แสนพวกเอ้ยพิจารณามาจุบังกันละ ผู้โชคหมานกับเพียบไก่น้อย
45เพียงนะครับพี่น้องครับเพียง400นะครับสำหรับสราชวงศ์นะครับ นี่ครับ
ก็ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับสำหรับปีศาจหางจากหัวเมืองมหาชนชัย ประเภทจตุปัจจัยประเภทโตเลขกำกับ ขอนะครับขอจากพี่จากน้อง อย่าได้ลบอย่าได้หลีกกัน
45เพียง400นะครับ
กับทางพ่อแดพ่อพี่ กับเอาใจซอยอย่างเต็มที่ เรียบร้อยแล้วไม่ทัน45เพียง
ยังครับยังแต่นึงสัมผัสนะครับ
งาน ยกมือด้วยกับเรียบร้อยนะครับการยกมือคือ สัญลักษณ์แห่งความพร้อม กับสีบ่ได้ตรงนี้สีบ่ได้ติงกันนะครับสราชวงศ์มัดเด็ดประจำมือ เลขที่กำหนดคือเลข45ถึง400ไม่รับประทานกันและกันขอให้งานจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป ไปเอง ไปเอง
กับหมุนออกจากต้องนะครับ
ที่นี่เลยนะครับพี่น้องครับส
ลุ้นกันเบิ่งกันละ
ราชวงศ์นะครับ ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปลูกล่างไปนะครับสุดยอดของการเดินทางเลยนะครับสราชวงศ์นะครับ
สวยงาม
ครับตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ
เลขสูง
400เพียงๆนะครับพี่น้องครับ
ทุกขั้นตอน ต้องเนียบนะครับ
50
สุดยอดเลยนะครับ
สมบูรณ์ทุกอย่าง
ขยับเลยนะครับขยับเลยบังต่อไปท่าน การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก การวางหางวางไว้ในตำแหน่งที่
งาม
ดีที่งาม ควันติดบางๆโยกโตเบาๆ ลุ้นกันกับเลข400นั่นคือหมวก
สวยงามมากครับ
100ผ่านไปขออีก 300
ลอยวิเลยนะครับ ข้อลอยวิเลยนะครับพี่น้องครับ
ต้มเมื่อวานนั่นนี่เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
นี่ครับสุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับทีมงานส
เลขมันสูงนะครับ
ราชวงศ์นะครับ นี่ครับพี่พ่อครับ สุดยอดเลยครับพี่พ่อบานะครับ
ทุกขั้นตอน
นี่ครับสราชวงศ์เฮาครับมานี่
จะต้องสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะ
แหละครับสุดยอดครับนี่ครับ
กินฮอดขนกินฮอดขนมาเนี่ย
กินฮอดขนมาครับลูกพี่มานะครับ แก่มือหมู่บ้านนะครับ
หวานเจี๊ยบ
เอ้
ปล่อยบู้สู้แล้วค่ะ
ย <laughs> แก้ว
ย้อนกลับขึ้นมาหาพี่น้อง
เอ้ย นี่ครับ
150คะแนนผ่านไป
สราชวงศ์ของแท้ครับนี่ครับ
นี่มันจะค่อยนั่งฐานแบบ บังไฟมันจะค่อยเด้งหัวออกมาปุ๊บเด้งหัวออกมาจะค่อยถอดมันเด้งหัวออก
นี่มันโอ้
ก็ยังติดนะครับ รอให้เรา
เอ้ยนี่สราชวงศ์ครับ ปล่อยบูสู้ราคาเลยนะครับวันนี้นะครับสราชวงศ์นะครับเอ้
ปล่อยบู้สู้แล้วค่ะ
ย
มันก็ยังมีติดบางๆนะครับ
เอ้ ย
เรื่องสีแหม่นี่เรื่องสีบ่ต้องยกหูกัน
สุดยอดครับ
ได้เลยหมวกไปหลายซ้ำไหนนะ
สบายใจแล้วนะครับ
ช่วยกันแนะนำ
จริง
ให้ความสนใจด้วยนะ
ตาพ่อก็เริ่มซี่แล้ว
เฮ้ยปลา
กับให้ความสนใจนำ
โอ้ตัวใหญ่แต่มันไม่ลงนะครับพี่น้อง
มันบ่เป็นแนวใดโลดนะครับ
ตัวใหญ่แต่มันไม่ลงนะครับตัวใหญ่
ซื้อเลยวะ ไป เจอการจากการคำนวณมันก็
300ผ่านไป
300พันไปแล้วนะครับ
เหนือก้อนหัวขาวๆน้อยๆขึ้นไปเนี่ย เหนือหัวก้อนขาวๆน้อยๆขึ้นไปนั่น
เป็นบั้งไฟเลขสูงๆมันก็สิเบียดกินกันบ่หลายนะครับ
ครับ
ขาวน้อยๆนี่
มันอยู่ทั้งขวา อย่าไปต้องสนใจนะนะครับเลขหมวกกันท่าน
แมนแมนแมน
ใกล้สิกระทบยัง ตำแหน่งหางเครื่องฝาขาวกันน้อย พี่น้องเห็นกันทุกคน
ถ้าลงมัน
นะ
เดี๋ยวนี้เขาว่ามันได้เดี๋ยวนี้ก้อนหน่อยบอกผู้ฟันทุ่งให้
ตอนนี้กำลังไป330นะครับ
อย่าว่าสั่นว่าสี่ตัวเว้ย
ลงมาหอดก้อนขาวหรือบ่เป็นแห้ง
ยัง
20เอาหยัง
เลยหมวกหลายคนไหนสัน
แต่ไปแห่งก็เห็นเลยนี่
โอ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
้เก่งแห้งนะ
เบานะ
เบานะครับพี่น้องครับ
50ผ่านไป
เบามากๆนะครับพี่น้องครับ
ส่วนตัวเขาฝาขาว หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
โอ้เห็นเลยเห็นเลยเห็นแล้ว เบาเป็นเบา ดูที่เอิงเนี่ยบ้าน
ยืนตอนที่สอง
70แล้ว
เบามากๆนะครับพี่น้องครับ
หัวของฐานนะครับตัวนี้
กับเบาลงมาเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งว่ามันสิได้7 นาทีบอล
นะครับ
80แล้วจากลงมาอีก40วิได้7 นาที นะ ให้เบิ่งนะครับ
เบาลงมาเรื่อยๆนะครับ
ขึ้นลำอื่นนะครับขึ้นลำอื่น
เลยหมวกอยู่จักแก้มมันให้เบิ่งกันไป
กำลังจะกระทบก้อนเมฆนะครับเมฆขาวนะครับนี่ครับเขาเมฆขาวแล้วนะครับ
95 400ผ่านไป
400 พันไปแล้วครับสบายแล้วนะครับ นี่ครับเบาลงมาเรื่อยๆนะครับ
ผักของเพิ่น
นะครับ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ
นะครับลงมา
โยกด้านซ้าย
ใกล้จะกระทบปลายไม้แล้วนะครับ
พลิกด้านขวา
กระทบปลายไม้แล้วนะครับ
คอยเคลื่อน ตามลงมา
เติ้ง
ตึง25
425นะครับสราชวงศ์นะครับ
425
มัดเด็ดมันยังอีกค่ายหนึ่งนะครับมาหดแล้วนะครับสราชวงศ์นะครับนี่ สุดยอดนะครับนี่ ทีมงานสราชวงศ์มาหอดมาถึงแล้วนะครับ มอได้เป็นที่เด็ดมื้อนี้เลยนะครับ มัดง่ายเลยครับสราชวงศ์นะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับ ต่อเลยครับพี่น้องครับกับทีมงานสราชวงศ์นะครับมัดเด็ดมัดใหญ่อีกค่ายหนึ่งนะครับ นี่ครับสราชวงศ์นะครับ
เอาการตลาดที่ใกล้แอนเด้อท่านการตลาดใกล้แอนนะครับก็ไปคุยด้วยนะครับ
สราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ50เพียง400นะครับ เกือบ50นะครับหมวก400นะครับ ความมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับสราชวงศ์ครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับ
พี่เลี้ยงทะลุจากฐานนะครับบอกกล่าวจากที่ฐานกับทีมงานสราชวงศ์50เพียง
สถานเหลือเกิน
ทุกบอกทุกบอลคงจะเรียบร้อยนะครับบอ ติดบอค้างกันนะครับกับทีมงานสราชวงศ์ ขึ้นสูงสูง
เด้อสราชวงศ์
ลงซาซา ทำคะแนนได้เยอะๆขอทีมงานสราชวงศ์จงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกดัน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 ไปดันไปดันไปดันไปลูกดันไป
แอนไปไปอีก
โอ้ยหมุนกลับทางไปไว้นะครับ
ที่รี่เลยนะครับพี่น้องครับ
จิกจิกจักจัก
สวยงามมากๆนะครับ
มีเสียวแล้วแอนเด้อ
สราชวงศ์นะครับ
ไปไว้นะครับ
โอ้ยหมุนกลับหน้ากลับหลัง
ล่างไปลูกล่างไป
ระดับปีศาจหาง
เหยียดแล้วนะครับ
โยกไปหาหมองโยหมองนอนลากไปลากไป
อ๋อสูข้าวโจดีนะครับพี่น้องครับ
50
สราชวงศ์นะครับ
วางหางเอง หัวไฟเปิด สราชวงศ์ มากในสำใดโปรดติดตามหางดี
หางดีครับ กับสราชวงศ์นะครับ50เพียง400นะครับสุดยอดครับ มัดเด็ดครับเมื่อนี้ครับ
รอบแรกที่รถแคบ ดูกันไปเรื่อยๆหนังชีวิต
นะ
ไปบู้สู้ราคามันนะ
เลข
แจ๋ว
400บ่ธรรมดา
นี่ครับลุงหลอด FC ครับเป็นไงครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่สุดยอดของหนังหาง
มันบ่ครับมื่อนี้
โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม
เทียบสมพรไหมนะครับเทียบสมพร
คุณพลาครับหวานเจี๊ยบเทพป่าเทพสมพรคมป่าหน่องนะครับ
เบานะครับเบาดีตลอดทางนะครับส
หางก็ถือว่า
ราชวงศ์เฮาครับ
เบ้านะครับ ตอนนี้ก็ได้สิทธิ์ แต่ว่า
แพ้บ่เป็นนะครับ
หัวที่ซ้าย
หัวอย่างเดียวนะครับตอนนี้
เบิ่งตะเข็บฝ่าขาวๆกำลังลอยมาพี่น้องตะเข็บด้านขวามือทางทิศเหนือเด้อคือตำแหน่งหางนะครับ
เรียกหลวงพ่อไล่ไล่
ครับ สำหรับค่ายนี้ราคาบ่มีลงนะครับไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับราคานะครับสราชวงศ์นะครับ <laughs> บ่มีวันลงนะครับไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้สุดยอดดีนะครับ
โอ้คุณเห็นแล้ว เบาไว้เบาวะเบาวะ
เดี๋ยวครับที่สร้างไฟไปวันนี้
เบาเบาเลย
ขาวเดี๋ยวว่ามีใต้
เบาเบาเบา
เบา
ผมกำลัง
เบานะครับพี่น้องครับยังเบานะครับเบาดีตลอดทางนะครับ เบานะครับ เบามากๆนะครับ
เบิ่งกันไปนำตอนนี้270พัน
270สบายนะครับ สบายครับ สบายครับ เบานะครับ
เบิ่งให้มันงามนะครับ จะสบายใจในการเบิ่งนะครับ
เปิดหมวกแล้วนะ
กินแล้วมื้อนี้
อย่างเราต้องรอบคอบ เพราะว่าพี่น้องเรียนกันบ่ธรรมดานะแต่ละบั้ง
ว่าสิเปิดหมวกได้บ่นะครับ เลข 400 นี่
กินหน่อยๆ แต่ก็กินนะลูกเอ้ย
โอ้ย เปิดหมวกได้เด้อ
เบามากๆ นะครับ
ว่าเนี่ยฝาดำ เห็นบ่ฝาดำ
300 ผ่านไปนะครับ
อีก 100 เดียว อีก 100 เดียวลูก อีก 100 เดียว
เดี๋ยวพี่มาเลย
อีก 100 เดียวลูก อดเอา
กินบ่หลายนะ
อดเอา
แพ้บ่เป็นนะครับ
ไป
อดเอา แอน อดเอา
เกียรติ
เบิ่งตะเข็บซ้ายขึ้นไปประมาณ 3 วานั่น
เบาเลยบั้งไฟนั่น เบาเว้ย
เบาไปเรื่อย เบาไปเรื่อยลูก
เบานะครับ นี่ครับ หางของ ส.ราชวงศ์นะครับ
330 ผ่านไป
330 ผ่านไป เบานะครับ
ขาวลงมา
เบามากๆ นะครับ
เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
40 ผ่านไป
เอา เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งคักๆ อย่าเพิ่งว่าซั่นว่าซี่ 350 ผ่านไป
50 ผ่านไปแล้วนะครับ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมลูก เพราะว่ามันเลข 400 อันนี้ นี่ 60 นะครับ เจ๊นะครับ สบายใจนะครับ นี่เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ
เบาดีนะครับ
มันเป็นเกี่ยวๆ แต่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นหัวด้าน 300-400 เด้อ ตอนมันบ่ทันเบิดควัน
ตามช่องเลยนะครับพี่น้องครับ
ตรงมาจากข้าวนะครับ
น่าจะโอโมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไฟไหม้แล้วนะครับ
ตามลงมา ตึ้ม 385
385 นะครับ